สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเกมที่ สี่ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ เอมโปลีเปิดบ้านแพ้กับซามโดเรียไป ศูนย์สาม ฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยทีมเยือนได้ สาม ประตูจากฟรานเชสโก คาบูโตยิง สอง ประตูที่เหลือมาจากทางแอนโตนิโอ คันเดวา เวเนเซียก็แพ้ให้กับทางสเปเซียไป หนึ่งสอง ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากซิโมเน่ บาสโตนีกับเมดี้บูลาเบีย ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากเปียโต เซคคาโลนี ลาซิโอก็เสมอกับทางกายาลีไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากซิโร อิมโมบิเล่กับดานิโล คาทาลดีฮะ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเจาเปโดกับเกตาเบลเด เวโรนาวันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะหมาป่าโรม่าไป สามสอง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากแอนโทนินบาลัก เจลูก้า คาปาลี และก็มาโก ดาวิเด ฟาลานีฮะ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากโลเรนโซ เปเยกินีกับอีวาน อิลิกของทางเวโรนาเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แล้วก็ยูเวนตุสครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากอาวาโล มอราต้าแต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากอันเต้ เรบิช นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองก็เป็นอินเตอร์กับเอซีมิลานฮะมีทีมละสิบคะแนน อันดับสามถึงอันดับห้าโรม่า นาโปลี ฟิเรนติน่ามีทีมละเก้า อันดับหกถึงอันดับเก้าครับลาซิโอ อูเดเซ่ อตาลันตา โบโลญญามีทีมละเจ็ดคะแนน อันดับสิบโตริโนมีหก อันดับสิบเอ็ดซามโดเรียมีห้า อันดับสิบสองและก็สิบสามอย่างซาโซโลกับสเปเซียมีทีมละสี่คะแนน อันดับสิบสี่ถึงอันดับที่สิบเจ็ดครับเวโรนา เจนัว เอมโปลี เวเนเซียมีทีมละสามคะแนน อันดับสิบแปดแล้วก็สิบเก้าอย่างยูเวนตุสแล้วก็เกยารี่ครับมีทีมละสองคะแนนส่วนอันดับสุดท้ายซาแลนิตาน่าสี่นัดผ่านไปแพ้รวดครับไม่มีคะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นซิโร อิมโมบิเล่ของลาซิโอที่ยิงไปห้าประตู และในคืนวันจันทร์นี้ครับคู่สุดท้ายของนัดที่สี่ครับอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านเจอนาโปลี และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่เกมนัดต่อไปครับเตะในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาก็จะมีโบโลญญาเปิดบ้านเจอเจนัวอตาลันตาพบซาโซโลแล้วก็ฟิออจะเปิดบ้านเจออินเตอร์ ตามด้วยวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยาก็จะมีซาแลนิตาน่าพบเวโรนาสเปเซียเจอยูเวนตุสเอซิมิลานเปิดบ้านเจอเวเนเซียแล้วก็กายาลีพบเอมโบลี ส่วนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กันยาก็จะมีซามโดเรียเปิดบ้านเจอนาโปลีโตริโนพบลาซิโอแล้วก็โรม่าจะเล่นกับอูดิเนเซ่